เอ้าพี่น้องมาพอดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ใดนี่มานั่งอยู่ข้างหลังเขานี่
อ๋อ
ผู้ใด
มายาม
ผู้ใดรอบบาทดิ
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดเอาผู้ใดเอา
โอ้นี่แหละครับพี่น้องหมอปลาอีสาน
มายาม
ครับผม
มายามมายามน้องมายามนง
มาเยี่ยมมายามถามเขา
ครับ
นะครับเป็นไงเนาะ
ว่าเห็นกันโดน
ก็
คือเห็นไป เลาะอีสานเลาะฮอดภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานไปเจอตัวจริงแล้วมานี่
ขามฮอดประเทศ ไปแล้วครับ ไปเจอตัวจริงตามที่ บอกกล่าวกับพี่กับน้องไว้แล้วกับ เอฟ ซีไว้แล้วครับผมไปไปเรียบร้อยแล้ว
นั่นบ่ อืม ครับ
ไปที่เพชรบุรี
เพชรบุรีครับผมไปที่เพชรบุรี
เพชรบุรี ไปหาพี่หมอปลา
ไปหาพี่หมอปลาตัวจริง
ตัวจริง
ตัวจริงเลยครับ
ตัวจริงเลยนิสัยดีปะ
โอ้แบบดีมากดีมากเลยครับ ผิดผิดผิดจากที่ที่เราเห็นในในในตามตามคลิปตามนั้น
ทุบก็ทุบแทนบ่เนี่ย
เราเวลาทุบทุบทุบเลย
มันบ่
ใช่ทุบทุบเลย
ทุกแท้
แล้วเราหมอปลาอีสานที่ทุบบ่นี่
ทุบเหมือนกัน
ทุบมันบ่
เป็นเป็นบางโอกาส
เป็นบางโอกาสเป็นบางโอกาสครับทุบเหมือนกัน
ในบรรยากาศดิ โอ้นะครับผม
ครับ
ต่อต่อไปจะมีคอนเทนต์ทุบไหมนี่
อ๋อคาดว่ามีคาดว่ามี
ครับว่ามี
อ่าติดติดตามได้เลยครับก็ วันนี้เนาะน่าจะวันนี้ก็ ผู้มีพระคุณนะครับผมทั้ง
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า เป็น เป็นบุคคลอ่ะผมบอกเลยว่านี่คือเป็นบุคคลที่นะครับที่ทำให้
เป็น นะ
เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องทุกคนนี่รู้จักหมอปลาอีสาน
เอา เราวันวันนี้เราไม่ได้มาอีก
อ่าครับผม
ถึงว่ามาคุยถึงไอ้พระคุณอะไรมามามาถามเฉยๆ
อ้าวไม่ไม่ไม่ก็คือไม่ใช่ก็มาแล้วคือคือตั้งแต่
นะ
<laughs> ตั้งแต่ที่ สารตะเซมาก็ไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเลย
เออ แค่ว่าเราเอาแค่อยากเอาไปทำคอนเทนต์อยู่ที่ศาลตะเซตะจัน
อ่าครับผม เออ ครับแต่นี่ก็มาแล้วก็โอ้โหก็ดีใจครับดีใจดีใจที่ที่ที่ยังนึกถึงลูกชายคนนี้เนาะนับถือเป็นพ่ออีกบุคคลหนึ่งเลยครับ
คนไหนคนนี้เป็นพ่อวะ
อ่าคนนี้
ฮะ
อ่ะเหมือนกันทั้งคู่แหละครับ
เหมือนกันทั้งคู่
ฮะคนไหน
เอาเถาเถาแล้วเถาแล้ว
ฮะ
เหมือนกันทั้งคู่ครับผมเหมือนกันทั้งคู่ครับผม
ธรรมดาเถาแล้ว
ครับก็นั่นเนาะก็ขอบคุณพี่
ครับ
พี่สมุทรเนาะ
อ่า
ครับ
ที่ได้ เอาหมอปลาอีสานนะครับออกออกช่องช่องใหญ่เนาะ
ครับผม
อ่าช่อง
ครับผม
ก็เลยมีชื่อเสียง
ครับผม
ติดมาตลอดครับแล้วก็มี
ใช่ครับ
ทีมงานมี
ทีมงาน
อะไรนะ
เอ่อ
ทีมงานหลายๆ
ทีมงานเน็ตไอดอล
อ่าเด็กเด็กนะครับเด็กโอ้ยใครบอกว่าชัดนะพี่
อ่าครับผม
เออ
น้องนะเด็กไอดอลบ่
ได้ได้เข้ามาติดตัว
เน็ตไอดอลเน็ตไอดอ
เออเด็กไอดอลเนาะครับ
อ่า
ลเน็ตไอดอลครับผม
เขาเด็กนะเด็กไอดอล
ก็เป็น บุคคลแรกเลยที่ที่พาเข้าไปใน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 กลุ่มของ เน็ตไอดอลภาคอีสานครับผมก็จะเป็นเฮียตั้มหำตก
โอ้ตั้มหำตรงเนาะตั้มหำตรง
อ่าครับผมครับผมก็เข้าไปปุ๊บก็ไปอยู่ในในกลุ่มในกลุ่มของมังกร
อืม
ครับผมมังกรก็
เสเล่บอกฮะ
ใช่ครับมีเอ่อได้รับความ
เสเล่แล้วก็อะไรนะ
อุปถัมภ์เนาะอุปถัมภ์
อืม
จากเฮียเล่เฮียหมูหยอง
ครับ
ครับผมอ่าที่ ที่อุปถัมภ์มาแล้วก็คอยหนุนคอยหนุนมาตลอด
ครับ
ครับผม แล้วก็ วันนี้ก็ได้วกกลับมาเนาะเจอกันอีกเนาะ
ครับ
ครับผมก็ต่างคนต่าง ไม่ค่อยมีเวลากัน
มีภารกิจเนาะ
ครับมีภารกิจกันครับผม
ออกเดินสายทำคอนเทนต์ออกหา
ใช่ครับผมก็ เหมือนบุคคลลึกลับ <laughs> ไม่ค่อยอยู่กับที่ <laughs> ครับผม
จะไปไหมจะจะไปศาลตะเซสักวันไหม
ก็ ก็ได้ครับก็ ดูเวลาก็ว่างก็ก็อยากไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่ศาลตาเซอยู่
นะ อืม
ครับผมก็อยากจะไปขอพรอีกครั้งไม่
เราไม่ไปไปทูบเนาะเราไปซ่อมเนาะ
ไม่เราเราไปขอพรที่
แล้ว
เราไปขอพรเนาะเราไปขอพร
ขอพรขอพร ไปขอพรครับผม
ไปขอเลขเด็ด
ไปขอเลขเด็ดบ้างไปขอพรนะอ่าครับผมอ่ามีเลขเด็ดก็อาจจะติดติดมามั่งอ่าก็แล้วแต่โชคแต่มีมีวันนี้ได้เนาะมีวันนี้ได้ก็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 เพราะ
อืมนะครับ
บอกเลยว่า สองสองท่านนี้ เป็นบุกบุกเบิกขึ้นมา
ไม่ใช่สองท่านมันมีอีกหลายคนอยู่
เออ เออหลายคนคือคือตอน
คนอยู่
เออ
นี้มามาแค่สองก็บอกสองก่อนไงเออตอนนี้มาแค่สองก็บอกสองก่อน
อ่า
<laughs> แต่ว่าปกติทีมงานเยอะกว่านี้ใช่ไหมเยอะกว่านี้
อ่าอ่าเยอะเยอะเยอะมากเลย
อ่าเยอะเยอะเยอะครับ
เยอะมากครับ
นะครับเยอะมาก
ก็ ไม่รู้ว่าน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 ่าจะดูอยู่เนาะน่าจะดูอยู่นะทีมงานเรานะน่า
น่าจะดูอยู่
มาจะดู
น่าจะดูอยู่
จะดูอยู่ก็ ไม่ไม่ได้ลืมสักคนหรอก
มีใครบ้าง
โอ้โหผมผมจำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้
จะจำจำได้หมดไหม
จำชื่อไม่ได้
<laughs> จำชื่อช่อง
<laughs>
เออ
ไม่ได้เนาะ
จำชื่อไม่ได้แต่ว่าเยอะ
คนกับช้างเหรอ
เออคนกับช้าง
ไปกับช้าง
คนกับช้าง
อ่าคนกับช้าง
ครับ
พี่พี่
ใครอีก
พี่สุรินทร์ทีวี
สุรินทร์ทีวี
อ่าสุรินทร์ทีวีครับผม
นะครับแล้วก็อีกหลายๆช่องนะครับเนาะ
อ่าหลายๆช่องใช่ก็
ที่ไปโปรโมทหมอปลาอีสาน
ไม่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 ลืมไม่ลืมครับไม่ลืมแต่ยังไม่มีเวลาที่ที่จะไปจะไปพบพบปะกัน
ครับ
มีโอกาสแวะมาเยี่ยม
นะครับ อ่าครับผม
ยามถามเข้ากันเนาะ
ก็ดีใจดีใจดีใจครับดีใจที่ที่ที่ยังแวะแวะเวียนมาหากันอยู่
ครับ
เพราะว่าได้ติดตามหมอปลาอีสานอยู่ว่าช่วง ช่วงวันนึงนั่นเดินเดินสาย
ครับเดินสาย
ครับ
อ่าไปถึงลาวไปถึงบ้านหมอปลา
ก็ ครับผมก็
อ่าที่
ก็ก็ไปลาวไปลาวไปไป
อืม
ไปถึงไหมครับเนี่ย
มี
ถึงลาวไหม
ไปถึงเราไหม
ไปอยู่เวียงจันทน์เวียง
ไม่ผมว่า
อยู่เวียงจันทน์
จันทน์
ไปถึงไหม
ถึงคือยังไง
ไม่ไปถึงไป
ถึงถึงหมายถึงยังไง
ก็ข้ามไปฝั่งเลยแหละ
ถึงเรา อ๋อเหรอ
ไปอยู่ฝั่งลาวเลย
อ๋อนึกว่านึกว่าไป
เอาไปอยู่ฝั่งลาว
ใช่ก็ก็ผมกำลังบอกอยู่ว่าไปอยู่แขวงเอ่อ
ถึงเหรอ อ๋อแต่จะไม่ถึงใช่ไหม
นครหลวงเวียงจันทน์
อ๋อเข้าถึงไหมนี่
อืม
ถึง
ถามให้เข้าถึงไหมนี่
เข้าถึงคือ
เข้าถึงลาวไหม
กับผมไม่อยู่ฝั่งลาวเลยแหละ
ก็อยู่เวียงก็อยู่เวียงจันทน์ก็ต้องถึงอยู่แล้ว
<laughs>
เออก็อยู่เวียงจันทน์ล่ะ
เออเออ
อะไร
เออก็ข้ามฝั่งไปอยู่เวียงจันทน์อ่ะก็น่าจะถึง
เวียงจันทน์ก็อยู่ลาวอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
อ๋อ
ละก็ไม่รู้ถึงไม่ถึงไปอยู่นั้นสี่วันอ่ะ
นึกว่า เออ
ครับ
ไปมาหลายๆที่มันมีอะไรสัมผัสมีอะไรมาสัมผัสเราไหม เผื่อพี่น้องเขาจะได้ตัวเลขแนวทางหนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลานี่
อ๋อหนึ่งตุลานี่ใช่ไหมแนวทางเหรอ
เออ เออเผื่อเราไปสัมผัสอะไรนะไปขุดหลุมศพเด็กไปขุดอะไร
อ๋อหวยไหม
อะไรคน
อ๋อที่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 ว่าไปลงพื้นที่ลงพื้นที่ใช่ไหม
อะไรไอ้ คนกินลูกคนอะไรนั่น
อ๋อผีผีผีแม่เฒ่าผีแม่เฒ่าใช่ผีแม่เฒ่ากินลูกห้าคนครับผมเออคือเขาฝันนะมันมันเป็นอะไรที่แบบ
ผีผีไม่เท่า อืม อืม
พีกอะครับ ตายวันเดียวกัน
อืม
แล้วก็เวลาเดียวกัน
อืม
ครับผมสิบหกวันตายสิบโมงเช้าเวลาเดียวกันหมดเลย
อ่า
อ่าเป็นอะไรที่แบบว่าแบบ ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญมันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นถูกไหม
เขา
แล้วแล้วก่อนตายก็ฝันตลอด
ผู้หญิงคนนั้นเขามีลูกกี่คนนะ
ทั้งหมดเจ็ดคน
ทั้งหมดเจ็ดคน
รอดสอง
ตายไปกี่คน
ห้า
ตายไปห้า
ครับผม
ยังเหลือสอง
เหลือสองครับอ่าที่สองคนนี้คือพี่หมอปลาทำทำทำพิธีซื้อไว้
อืม
แต่เคสล่าสุดนี่คนที่ห้านี่คนล่าสุดนี่ก็คือไม่ทัน ไปไปไปแก้เคล็ดไม่ทัน
อืม
ครับผม ถามว่าสัมผัสอะไรได้ไหมก็ไปหลาย ๆ ที่เนาะมันก็มีแบบว่าคนแบบ บอกกล่าวๆกันมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อสำหรับตัวผมว่าผมก็มีในใจอยู่
ครับผม
ครับผมเออ
วันนี้หมอปลาไม่ทุบนะครับหมอ
คือ
ไม่ถูกครับ
ปลาจะให้โชค
คือคือช่องของเราคือช่องของเราเนี่ยช่องของพ่อพ่ออ่ะ
ครับ อ่า อ่าพอพ่อเออมันต้องอย่างนี้โอ้พี่พี่โอ้โห
อ่ะอ่ะพี่พี่ดีกว่า <laughs> คือช่องของอ่าพี่พี่พ่อพ่อนี่แหละอ่ะ
พี่ก็ พี่ก็พี่เถอะเออ
อ่าครับผมมา
เป็นช่องที่ติดตามหาตัวเลขแนวทาง
อ่าครับผมอ่า
เนาะมีที่ไหนตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเลขสูตรเลขอ่า
เออ อ่าเราไป
หรือว่าเลขทางอ่าสายเวทเนาะไสยศาสตร์
เออ อ่าทางจิตสัมผัสอ่า
ก็ ก็จะลืมไม่ได้ก็ต้องถามตัวเลขจากหมอปลาอีสานว่าตามที่ไปสัมผัสมามีมีที่ไหนได้มายังไงเพื่อจะฝากเอฟ
ได้ได้ครับได้ได้ ก็ ครับผมก็
ซีกันช่องเนาะ
ก็ย้ำย้ำเป็นแนวทางดีกว่าเนาะ
อืม
ครับ
อย่าอย่าอย่าไปทุ่มนะ <laughs> อย่าไปทุ่มนะ
<laughs>
อย่าไปทุ่มเป็นแนวทางเป็นแนวทางก็ได้ก็จะมีเอาเอากี่ตัวก่อน
เอาเอาเป็นตัวเลขที่หมอปลาอีสานชอบ
อ๋อที่ผมชอบมาใช่ไหมก็ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นสามตัวก็จะเป็น
เนาะ หรือว่ามันมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับ
ที่ได้มาที่ได้มาที่ไป
ที่ได้มานะที่ได้มานะมีมาก็แปดแปดห้าสี่
แปดห้าสี่
ครับผมแล้วก็แล้วก็เก้าสี่
เอ้า แปดห้าสี่
ครับผม
กับเก้าสี่
ครับผม
สามตัวแปดห้าสี่
ครับผม
สองตัวเก้าสี่
ครับผม
อ่ะ
อืมอ่ะพี่น้องจดเลยนะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นแนวทางนะ <laughs> เป็นแนวทางนะเป็นแนวทา
อ่ะ
เอาเด็กไอดอลเขาสิบ
งนะ
ผิดไม่ฮะ
ว่าสิล่ะเออ
ไม่ใช่
ไม่ได้
หมอปลามาให้มาให้เลข
เรา เราเป็นช่องทำเลขเราก็
เออ
อ่า
ต้องถาม
เรา
อ่า
เกี่ยวกับตัวเลข
ก็ต้องถามมันเนาะ
ครับผม
อ่าแต่หมอปลานี่ก็
มันมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติที่ที่
อ่า
มัน
คนคนคนไทยเขาชอบเลขกันอยู่แล้วไงอ่า
อ่า หมอปลาก็ไม่ไม่ใช่ว่า
มันมีปกติอยู่แล้ว
เออ
จะรู้ว่ามันออกหรือไม่ออกจะถูกหรือไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าตามที่ไปสัมผัสมาได้
ครับผม อ่าตามตามที่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้เนาะ
ที่ได้มาเนาะ
ก็แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละคนเนาะ
ครับ
อะไรนะแปดห้าสี่
แปดห้าสี่ครับกับเก้าสี่ใช่
กับเก้าสี่
แปดห้าสี่กับเก้าสี่
ใช่ อันนี้อันนี้เลขที่ผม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 ชอบด้วยนะ
อืมเป็นเลข
อ๋อ
เออเลขที่เลขที่ผมชอบนะไม่ไม่คือคือโอเคเราเราเราไปต่างจังหวัดที่ไปนู่นนี่นั่นมาเงี้ยก็
ชอบด้วย
อืม
ก็จะโน้มโน้มมาก็คือเขากล่าวกล่าวกันมาก็ประมาณนี้
อืมที่ได้ยินมา
แล้วมามาใช่แล้วก็ตรงกับที่เราชอบด้วยอ่าประมาณนี้ครับ
อันนี้งวดไหน
แปด แปดห้า
อัน
นี่แหละ
สี่
นี้งวดไหน
งวดจะถึงเนี้ย
กับเก้าสี่นะ
งวดจะถึง
ใช่
ครับ
วันที่หนึ่งตุลา
ใช่ใช่หนึ่งตุลา
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ
ใช่ครับใช่
อ่ะพี่น้องถามจนได้ตัวเลขแล้วเอาว่าได้ตัวเลขบ่ยอมเพราะว่า
งวดแรกไหมนี่
ช่อง อ่า
ฮะ
งวดแรกไหมที่บอกที่ถามเนี่ยที่
อ่า
อ่า
ปล่อยเนี่ย
เพิ่งจะเพิ่งจะถามที่จริงที่จริงก็เคยเจอกันอยู่แต่ว่าไม่เคยถามตัวเลข
<coughs> เพิ่งจะทำ ครับ ใช่ครับเออ
นะ มีงวดแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง
ดังแน่นะครับ งวดนี้ยิ่งดังถ้าเข้าดัง
อ่า <laughs> ถ้าเขา
นะครับ
ถ้าเข้าจะไปตามหากันที่ไหนอีกเนาะนี่ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องเจอกันทักวันเลยครับเพราะว่า
<laughs> ไปตามหาที่ไหนเนาะ อ่าต้องเจอต้องเจอเราเรา
แปดห้าสี่เด้อทุกคน
อะไรนี่
อ่า
ไม่ไปแบบ
นะแปดห้าสี่
อยาก อยากให้ไปพิสูจน์สถานที่เฮี้ยนกลางคืนบ้างครับ คนดูน่าจะเยอะ <laughs>
<laughs>
<laughs> ก็มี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 แนวโน้มมีแนวโน้มครับมีแนวโน้มมีแนวโน้มแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไป หาหาหาพี่ปาเนาะหาที่เมืองเพชรบุรี
เป็นผู้ช่วยนะ
เป็นอ่ะแต่เป็นแนวโน้มแนวโน้มแนวโน้ม
ถือ ถือคอนปอน
ครับก็ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะถือจอบหรือเปล่า
อ๋อเป็นสายขุดใช่ไหมสายขุด
เออ
อ่าสายขุดไงเราสายขุดไง
ขุดขุดแข็งแรงหน่อย ที่หมอปลาแกขุดแข็งแรงเด้ถึงถึงถึงเลย
อืม ไปขุดจอมปลวกว่ะ
แน่นอน เออ
ก็ ผัดกันอะวันนั้นน่ะ
อืม
ก็เจอไปเจอดินภูเขาอะ
อืม
แข็ง ผัดกัน คนคนละสี่นาทีห้านาทีอะผัดกันขุดครับผมที่ว่าฝังไปฝัง อ่าจำชื่อน้องเขาไม่ได้เนาะที่ที่ไปฝังที่ที่เมืองกาญครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบพีคอยู่พีคอยู่
อ่ะ
ครับผม ก็ คอยติดตามแล้วกันครับว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่สำหรับสำหรับผมเนาะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับผมเอาท้ายสุดสุดท้ายฝากฝากช่องหมอปลาด้วย
อ่ะ ก็ฝากติดตามผลงานครับอ่าของผมเลยก็หมอปลาอีสาน Channel ครับผม
เป็นเพจ
เป็นเพจครับเป็นเพจเป็นเพจ
เป็นเพจนะเพจอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับเพจอย่างเดียวหมอปลาอีสาน
อ่าเพจอย่างเดียว
Channel
ครับหมอปลาอีสานใช่นะครับพี่น้องเอฟ
ครับผม ครับผม
ซี นะครับฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับหมอปลาอีสานนะครับผม
ครับผม
วันนี้ แปด
แปดแปดห้าสี่
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
ครับกับเก้าสี่
กับ เก้าสี่
เก้าสี่
ครับผม
แค่นี้นะครับผมลองลุ้นดู
อ่า ลุ้นเป็นลุ้นกันเป็นลุ้นกัน <laughs> เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางอย่าซื้อเยอะอย่าซื้อเยอะอย่าซื้อเยอะ
ในงวดวันที่ หนึ่งตุลานี้นะครับผม เป็นแนวทางให้นะครับ เชียร์นะครับผม
อย่าซื้อเยอะ
อย่าซื้อเยอะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีคร
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ